ถอนมันนาอ่าถอนมันไร่นะคะ มันไร่พันธุ์พวงเพชร อายุสิบเดือน ฝนตกตลอดน้ำท่วมนะคะ อันนี้คือข้อดีของพวงเพชรหัวดก หัวดก แต่ไม่ยาวมาก แต่ข้อดีคือหัวดกไม่หักไม่ขาด แป้งปานกลางนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ดู ตอนนี้คือใช้แรงงาน ใช้มือถอน ลักษณะหัว หัวดกมากเลยนะคะ หัวดกมาก ใหญ่ อันนี้ขนาดหัว หนึ่งเง่านะคะ หนึ่งเง่า เดี๋ยวนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เง่านี้มีอยู่สิบหกหัว ดูยาวไปนะคะ ดูเง่านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่า ดูนี่ค่ะ หนึ่งเง่า ดกมาก แต่ละเง่า มาค่ะ มาช่วยกัน ถอนมันน้ำท่วม โอ้ย โอเค นะคะ ชีวิต ชาวสวน ชาวไร่